ในจักรวาลนี้มีมากมายหลายแพทเทิร์นหลายกาแล็กซี่ มีเผ่าพันธุ์หลายเผ่าพันธุ์บนโลกเรานี้อาศัยอยู่มากมาย มนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์ที่ถูกสร้างให้เชื่อมโยงกับโลก และเป็นเผ่าพันธุ์ดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ที่นี่บนโลกใบนี้จริงๆ มนุษย์มีพลังงานที่เชื่อมโยงกับโลก ทำให้โลกมีชีวิตอยู่ได้ และส่งต่อไปยังจักรวาล ทำให้จักรวาลขับเคลื่อนต่อไปได้อีก และวันนี้ผู้ดูแลกาแล็กซี่จะขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับเผ่าพันธุ์แรกที่นำโลกใบนี้เข้าสู่แผนที่จักรวาล และยึดครองโลกมานานแสนนาน เขาคือเผ่าพันธุ์แรบทีเลียน เผ่าพันธุ์แรบทีเลียนคือเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวสัตว์เลื้อยคลาน ซึ่งเป็นคำที่ผสมจากสัตว์เลื้อยคลานและมนุษย์ และเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวกัน พวกเขายังเป็นที่รู้จักกันในนาม lizardfolk lizardmen Saurians Alpha draconians Alpha พวกเขามีหน้าตาเหมือนจิ้งจกที่ดูเหมือนมนุษย์ ซึ่งสามารถเปลี่ยนร่างได้ จะขอย้อนไปนิดแต่เดิมนั้น แรบทีเลียนนั้นมาจากดาวดาโคร และทำสงครามยึดครองดวงดาวอื่น อย่างเช่นดาวไอโอรอน ซึ่งดาวดวงนั้นมีมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์เกรย์ที่เคยใช้เป็นที่อาศัยอยู่ดั้งเดิม ชาวเผ่าพันธุ์เกรย์ผู้อ่อนแอจึงแพ้สงคราม และพวกแรบทีเลียนได้เปลี่ยนยีนของชาวเผ่าพันธุ์เกรย์ให้เป็นหมัน ทำให้ไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ และชาวเผ่าพันธุ์เกรย์บางส่วนก็ได้ยังถูกแรบทีเลียนนำไปใช้แรงงานอีกด้วย เพราะฉะนั้นเองมนุษย์สายพันธุ์เกรย์ที่อาศัยอยู่บนโลกนี้ จึงต้องการรักษาเผ่าพันธุ์ของตัวเองไว้ โดยการสต็อกยีนเอาไว้ เพื่อรอการผสมข้ามพันธุ์กับมนุษย์โลกเป็นต้น มนุษย์แรบทีเลียนที่ยังไม่ผสม ดี เอ็น เอ ก็อาศัยอยู่ทางชั้นใต้ดิน อยู่ใต้พื้นน้ำ พื้นโลก พวกนี้มีชีวิตอยู่ด้วยการอาศัยกินเลือดกับสิ่งมีชีวิตในโลกนี้ มีหลักฐานอย่างเป็นทางการว่ามนุษย์ต่างดาวแรบทีเลียนเป็นมนุษย์ต่างดาวประเภทสัตว์เลื้อยคลานมีหัวกลมคล้ายมนุษย์มีขาสองขามีความสามารถในการปรับเปลี่ยนรูปร่างตัวเอง ตามคำบอกเล่าของพยานที่เคยพบเจอแรบทีเลียนพวกมันมีขนาดความสูง สอง เมตรถึง สาม เมตรผิวหนังเป็นเกล็ดและดวงตาเหลืองกลมโตมีนิ้วยาวสามนิ้วนิ้วหัวแม่มือตรงข้ามเป็นกรงเล็บมีรูสำหรับหูขาและแขนมีกล้ามเนื้อบางส่วนยังมีหางและยังมีปีกอีกด้วย พวกเขาสวมเสื้อผ้าเพียงเล็กน้อยยกเว้นชุดเกราะแต่มักจะมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่ามีเข็มกลัดนิรภัยบางประเภทที่กล่าวกันว่าใช้เพื่อทำให้พวกเขาหายไปได้ แรบทีเลียนเป็นต่างดาวที่อันตรายมากซึ่งกำลังยึดครองโลกพวกเขาฉลาดมากรู้จักกันในนามซาตานตัวแทนแห่งความชั่วร้าย พวกเขามีพลังเทเลพาติสพวกเขาสามารถอ่านจิตใจมนุษย์ได้และมีความคิดทำสงครามแบบแทรกซึม พวกเขาได้คอยปะปนอยู่ในสังคมของเราและแอบวางรากฐานระบบความคิดบั่นทอนมนุษย์ โดยผู้นำที่สำคัญหลายคนที่แฝงร่างสัตว์เลื้อยคลานเอาไว้และทำหน้าที่สั่งการมนุษย์ให้ทำในสิ่งที่เขาวางแผนและตระเตรียมไว้ มีทฤษฎีแตกต่างกันเล็กน้อยว่าความจริงแล้วสัตว์เลื้อยคลานมาจากไหนบางคนบอกว่าพวกเขาอยู่บนโลกที่นี่อยู่บนโลกมาก่อนเรา และอาศัยอยู่ในชั้นใต้ดินลับในถ้ำต่างๆทั่วโลก ในขณะที่คนอื่นเชื่อว่าพวกเขามาจากระบบดาวอัลฟาดาโคเนียนของกลุ่มดาวนายพราน เผ่าพันธุ์สัตว์เลื้อยคลานมีมาก่อนการกำเนิดของมนุษย์และถูกคิดว่าเป็นผู้มอบเทคโนโลยีในยุคแรกๆแก่เผ่าพันธุ์มนุษย์ ช่วยมนุษย์สร้างพีระมิดทำงานร่วมกับชาวมายันและช่วยเริ่มศาสนาในยุคแรกๆและสวมบทพระเจ้า และจัดการกับอาดัมและอีฟในพระคัมภีร์เรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยนมีหลักฐานในคัมภีร์ไบเบิลบันทึกโบราณหลายประเทศได้พิสูจน์การมีอยู่ของพวกงูที่ในอดีตเคยหลอกให้อาดัมและอีฟกินผลไม้ในสวนอีเดนก็อาจจะเป็นพรรคพวกของแรบทีเลียนก็เป็นได้ บันทึกโบราณในเมโสโปเตเมียได้พูดถึงเผ่าพันธุ์มนุษย์อนูนากิก็เป็นเผ่าพันธุ์แรบทีเลียนอีกประเภทหนึ่งแต่เป็นแรบทีเลียนอีกประเภทอนูนากิเป็นแรบทีเลียนเผ่าพันธุ์ระดับกลางคือจัดอยู่ในพวกเทคโนโลยีสูงแต่ภาวะจิตวิญญาณยังต่ำมาก ขอพูดถึงเผ่าพันธุ์มนุษย์อย่างเราสักนิดหนึ่ง มนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์ที่ถูกสร้างมาพิเศษเพราะมีการรวบรวมยีนและ ดี เอ็น เอ ของเผ่าพันธุ์ฮิวแมนอยด์กว่า ยี่สิบ สายพันธุ์มารวมเข้ากับ ดี เอ็น เอ ของผู้สร้าง หรือที่มนุษย์เรียกกันว่าพระเจ้านั่นแหละ คำกล่าวนี้ได้กล่าวไว้โดยมนุษย์ต่างดาวในกาแล็กซี่แอนโดรเมดา โดยได้บอกว่าพลังงานที่มีอยู่ในร่างกายมนุษย์นี้ คือพลังงานเดียวกันกับพระเจ้า คือพลังงานต้นแบบ ความหมายคือมนุษย์อย่างเราไม่ได้เกิดขึ้นเอง มีบางอย่างสร้างเราขึ้นมา หรือจะเปรียบตัวอย่างเช่น น้ำทะเลหยดเดียวกับน้ำทะเลทั้งมหาสมุทรนั้น มีโมเลกุลเหมือนกัน ถึงเราจะนำน้ำทะเลนี้ไปต่อยอดผสมขึ้นมาใหม่ ในภาชนะแบบไหน มันก็คือน้ำทะเลของมหาสมุทรแห่งนั้นอยู่ดี พลังต้นแบบจากผู้สร้างที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ มันมีที่มา ถ้าอาจจะพูดถึงการกำเนิดของมนุษย์ ก็ต้องพูดถึงการมาเยือนของผู้สร้าง ซึ่งอาจจะยืดยาวเกินไป จึงขอวนเข้าเรื่องแรบทีเลียนต่อนะครับ นี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่พวกเขาต้องการ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ไปเพื่อแปลงพันธุกรรม เพราะมนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์เดียวที่มีการรวบรวมยีนและ ดี เอ็น เอ ได้สมบูรณ์แบบที่สุดในจักรวาล และในตอนขณะนี้มนุษย์ต่างดาวแรบทีเลียน ก็มีพฤติกรรมเป็นพิษภัยต่อชาวโลกมากที่สุดเช่นกัน เพราะแรบทีเลียนมองเห็นชาวโลกเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยง โดยยึดมั่นว่าตัวเองมีพัฒนาการและวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีเหนือกว่า สามสิบ ล้านปี มนุษย์ต่างดาวผู้โหดเหี้ยมนี้มีความทะเยอทะยานที่อยากได้เกินขอบเขตความจำเป็น และในขณะนี้ พวกเขากำลังคุมอำนาจที่สำคัญหลายตำแหน่ง ในประเทศใดประเทศหนึ่งทางฝั่งตะวันตกและยุโรป ในบรรดาเอเลี่ยนประเภทต่างๆที่มาเยือนโลก เผ่าพันธุ์เลื้อยคลานนั้นเป็นอันตรายที่สุดต่อการดำรงอยู่ของเรา ในฐานะมนุษย์ พวกเขาเคารพเราน้อยมากและต้องการโลกนี้เป็นของตัวเอง บางคนบอกว่าเอเลี่ยนสีเทาก็ได้พยายามต่อสู้กับชาวเลื้อยคลานเพื่อช่วยเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าทำไมพวกเขาจะต้องช่วยเรา หรืออาจเป็นว่าพวกเขาอาจมีวาระที่คล้ายคลึงกับมนุษย์ และไม่ต้องการให้ชาวเลื้อยคลานได้โลกนี้ไปครอง แต่ถึงอย่างไรก็ตามหลักฐานข้อมูลในวิดีโอนี้ยังคงเป็นเรื่องเล่าและการสันนิษฐาน เรื่องราวทั้งหมดยังไม่ได้มีการพิสูจน์จริงโดยสมบูรณ์แท้ ดังนั้นจึงขอให้ผู้ชมและผู้ฟังจงใช้วิจารณญาณในการชม และฝากกดถูกใจหรือติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ดูแลกาแล็กซี่บ้างนะครับ